สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านครับผมอยู่ที่ ท่าเตียนครับ กำลังจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านไปที่บริเวณ วัดโพครับ วัดโพวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไป สำรวจไปดูนะครับ ไปชมบรรยากาศดูว่าด้านในเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันครับ ด้านนอกนี่ก็คึกคักครับนักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ ช่วงประมาณเที่ยงๆครับ ผมพาพี่ๆมาเข้าทางประตูด้านทิศตะวันตกครับ เนื่องจากทางด้านนั้นนะคนเยอะครับก็เลย ลองมาสำรวจดูฝั่งทิศตะวันตกนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวครับอากาศร้อนครับร่มไม่ค่อยมี นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่บริเวณ วิหารพระนอนนะครับไปตรงบริเวณ เจดีย์สี่ราชการกันครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวตามไปด้วยกันครับพี่ๆครับ พอเดินเข้ามาโซนนี้นะครับก็จะเห็นนักท่องเที่ยว ค่อนข้างเยอะเลยครับ บางคนก็ หลบร้อนอยู่นะครับอากาศร้อน ตรงนี้คึกคักครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปประตู ด้านนี้นะครับเข้าไปภายใน บริเวณวิหารพระนอนครับ มาทางนี้นะครับคึกคักเลยครับ ด้านหน้าแน่นเลยครับ คนเยอะเลยครับ เนี่ยครับนักท่องเที่ยวมาอออยู่ บริเวณนี้ครับ เพราะว่าประตู มีประตู ที่มาจากท่าเตียนนะครับมาประตูจากท้ายวังนะครับ สามารถเข้ามาที่วิหารพระนอนได้วิหารพระนอนก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยว มาที่นี่มากราบไหว้บูชาขอพรนะครับช่วง ปีใหม่เทศกาลปีใหม่เนี่ยโหคนเยอะมากๆครับที่นี่ เต็มเลยครับ นักท่องเที่ยวแน่นครับเข้าไปภายในวิหารพระนอนไม่ได้ครับ ยืนรอด้านหน้าต่อแถวคิวยาวเลยครับ เข้าด้านในไม่ได้ครับด้านใน นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ ออก นักท่องเที่ยวด้านในยังไม่ออกมาครับ ส่วนด้านหน้าก็ด้านนอกนะนักท่องเที่ยวยืนรอเต็มเลยครับพี่ๆครับโอ้โหวันนี้คนเยอะครับที่วัดโพธิ์ครับ คนเยอะจริงๆครับพี่ๆครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงๆนะครับ จะเห็นว่านักท่องเที่ยวนะครับมายืนรอนะครับพี่ๆครับเดินมารอเพื่อที่จะเข้าไปด้านใน ผมว่าจะเข้าไปภายในไปกราบขอพร พระนอนครับพระพุทธไสยญาติเข้าไม่ได้ครับดูนักท่องเที่ยวสิครับพี่ๆครับ แน่นเลยครับ เยอะจริงๆครับพี่ๆครับวันนี้มี น้องๆนักศึกษา แลกเปลี่ยน จากเพื่อนบ้านนะครับเป็นนักศึกษาจากญี่ปุ่นเยอะมากครับมาเป็นร้อยเลย ปกติที่นี่ก็นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ หลักๆเลยแล้วก็ชาวตะวันตกครับหลักๆเลยนะครับจะเห็นว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นชาติตะวันตกนะครับรออยู่รอที่จะเข้าครับ นัก แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ทำงานหนักครับ2 คนช่วย3 คนช่วยเลยอยู่ด้านหน้านี่นะครับวันนี้คนเยอะครับคนเยอะมากๆเลยวันศุกร์นะครับ เนี่ยพอเที่ยวเสร็จแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะทยอยออกประตูด้านขวามือเนี่ยนะครับ เยอะนะครับเห็นไหมพี่ๆในแต่ละวัน นักท่องเที่ยว ที่เข้ามาชม วัดโพ หลักหมื่นนะครับในแต่ละวันนะครับดูนะฮะคนที่ออกก็ออกไปคนที่เข้าก็เดินสวนเข้ามาครับจะเป็นแบบนี้ทั้งวันเลยครับ ดูน้องๆเด็กน่ารักมากครับ มีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาจากประตูทางทิศ ตะวันตกท่าเตียนนะครับก็จะมาที่ประตูนี้ครับ นักท่องเที่ยวก็เตรียมเข้าไปด้านในครับ ถุงสีเขียวก็ไว้สำหรับใส่รองเท้านะครับ ทุกคนก็จะต้อง นำรองเท้าใส่ ถ้าแต่งตัวไม่เรียบร้อยก็จะมีผ้าคลุมให้นะครับ ถุงใครถุงมันครับ เดินรักษาของตัวเองเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็จะต้องถอดหมวกออกด้วยครับ อากาศร้อนครับ น้องก็แก้มสีชมพูเลย ทางคนนักท่องเที่ยวก็สนใจนะครับ ทำยังไงให้ฆ้องดัง นะเจ้าหน้าที่ผู้หญิงนะครับ กำลังทำให้ฆ้องดังนักท่องเที่ยวก็ สนใจแหละครับ เดินไปดูแหละครับ คราวนี้ก็มีการลองกันแล้วครับ นักท่องเที่ยวก็ลองทำละ ละครับ ใครทำได้ก็ ดังครับ ถ้าทำไม่ได้ไม่ดังนะครับ ฆ้อง มาดูทางนี้สิครับ เต็มเลยครับ นักท่องเที่ยว ครับ นักท่องเที่ยว ท่านนี้ลองบ้างครับ เกิดการต่อแถวแล้วครับ มันไม่ใช่ว่าจะดังได้ทุกคนนะครับพี่ๆ ครับ นะครับ ไม่ใช่ว่าใครทำให้ดังก็ได้นะครับ ไม่ใช่ครับ มันมีเทคนิคครับ คนต่อไปครับ ไม่ดังครับ เกิดความสนใจของนักท่องเที่ยวแหละครับ แล้วครับท่านนี้ดังครับ เสียงเริ่มดังแล้วครับ ก็ได้กำลังใจจากนักท่องเที่ยวด้วยครับ ไม่ดังครับท่านต่อไปครับ ส่วนทางนี้ก็ เดินเข้าอย่างต่อเนื่องครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆไปที่ประตู ทางเข้านะครับ ประตูทางเข้าก็อยู่ ที่ถนนท้ายวังนะครับ แล้วก็สามารถเดินมาจากท่าเตียนประตูท่าเตียนได้ แล้วก็มาชำระเงินที่ตรงนี้ครับ เพราะนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับก็จะมาออตรงนี้ครับมาตีของกันครับ ประตูนี้คือประตูท้ายวังครับที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามานะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งคือประตูที่เดินมาจาก ท่าเตียนครับเดินมาแล้วก็มา จ่ายค่าธรรมเนียมตรงนี้300 บาทสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับส่วนคนไทยก็เข้าฟรีครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ